ค่ะเริ่มเลยนะคะอามินคะโปรเจกต์นี้ค่ะ Remember Me ยังไงเอ่ย
ครับผมก็โปรเจกต์ Remember Me นะครับก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งในปีนี้ของสังกัดเราทำ Ultimate Tube แต่ว่าได้ความร่วมมือจากเพื่อนๆของมีนอีก 2 คนนะครับจาเฟิร์สนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยก็ขอบคุณมาก แล้วมีนก็ร่วมกำกับด้วยนะครับผมเป็นกำกับร่วมในเรื่องนี้ครับเรื่องราวก็จะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในแต่ละยุคแต่ละสมัยที่ถูกร้อยเรียงกันในซอยซอยหนึ่งครับที่ก็จะมีทั้งจดหมายเนาะ
ครับ
MSN BB แล้วก็มาไลน์ครับผม ซึ่งสุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมาจบที่คำถามที่เป็นคำถามใหญ่ ๆ ว่า จริงหรือเปล่าที่ เทคโนโลยีอ่ะทำให้เราใกล้กัน แต่ความสัมพันธ์อ่ะมันไกลออกไป มันจริงจริงไหมว่ามันเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือว่าเอ๊ะสุดท้ายมันเป็นที่เราเองอะไรอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวฝากติดตามด้วยแล้วกัน
ก่อนเข้าเรื่องราวให้แนะนำน้องๆแต่ละคนหน่อยค่ะใครรับบท
ได้ได้เดี๋ยวให้เล่าทีละ part แล้วกันเนาะเริ่มจากนี่ก่อนเลยคู่แรกของเรา
อ่า
ครับผม
ได้ครับผม
ตัวหลักตัวหลัก
ครับผมสวัสดีครับผมจานะครับในเรื่องรับบทเป็นกอล์ฟครับ
ครับสวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับในเรื่องรับบทเป็นกังครับ
เล่าเลยเล่าเลย
ซึ่งใน part เราเนี่ยเป็น part ของจดหมาย
อืม
ซึ่งแน่นอนแล้วว่ามันก็ต้องเป็นการติดต่อสื่อสารทางจดหมายเนาะ
อืม
มันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นกิมมิคคุณค่าของมันในตัวว่าแบบว่ากว่าจะได้รับจดหมายมากว่าจะได้แบบกว่าจะได้อ่านอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลาแบบนานมากมันทำให้เราเห็นคุณค่าของตรงนั้นนะครับแต่ว่ามันจะมีกิมมิคอะไรที่ทำให้เรื่องนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นก็ต้องรอติดตามกันครับ
อืม ครับผม
ครับผมแล้วก็คู่ต่อมาเป็นฝั่งนี้ครับผมเอ้ย
ครับ
ครบยังเสร็จยังเสร็จแล้วใช่ไหมโทษโทษโทษคู่ต่อมาเป็นฝั่งนี้ครับเป็นเรื่องของจดหมายแล้วก็จะมา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ครับผม
MSN
ครับสวัสดีครับมาแมนครับรับบทเป็นเอ็มครับ
สวัสดีครับลิตเติ้ลครับรับบทเป็นโนเนมครับผม
ครับก็พวกเราเนี่ยจะมาใน part ของ MSN เนาะในเรื่องของ MSN เนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าการที่เวลาเราจะคุยกับใครมันยังไม่ง่ายเหมือนไลน์มันถึงอาจจะเป็นอินเทอร์เน็ตแล้วแต่ว่ายังต้องรอเวลายังต้องแบบให้มัน on มาตรงกันหรือแบบเวลากว่าจะคุยกันได้เนี่ยมันยังต้องใช้เวลานิดนึง แต่ก็เราก็จะได้มาเห็นว่าตัวเนมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด เขาอะเลือกที่จะสื่อสารหรือเลือกที่จะบอกอะไรบางอย่างเนี่ยผ่านการพิมพ์ซึ่งไอ้การที่เขาไม่พูดเนี่ยมันก็ทำจะไปดูว่าทำไมเขาถึงมีเหตุผลนี้ทำไมแบบทำไมถึงเกิดปมนี้ทำไมถึงเลือกที่จะไม่พูดเลือกที่จะพิมพ์แทน
ใช่
ครับ
แล้วเราจะมาพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อยังไงครับผม
ครับ
ครับ
ก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับกับ MSN ครับผม
อืมครับผมแล้วก็ของมีนเนี่ยรับบทเป็นหนักแน่นครับ ก็อยู่ในช่วงของ BB เนาะ BB ก็เป็นยุคที่เราว่ามันแบบแลกพินกันนู่นนั่นนี่เจอคนไม่รู้จักเจอคนแปลกหน้าได้ง่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าคนแปลกหน้าคนนั้นนะอาจจะทำให้ หนักแน่นที่เป็นใช้คำว่าอะไรดี เพย์บอยอะคาสโนวาอะไรเงี้ย
เออ
มีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงและการที่ได้เจอเขาเนี่ยมันจะส่งผลยังไงกับเราบ้างจนสุดท้ายเราต้อง หลงรักเขาจนออกไปตามหาเขาอ่ะเดี๋ยวจะเป็นไงต่อเดี๋ยวลองติดตามฮะ
อืม ครับก็ส่วนผมไตเติ้ลนะครับรับบทเป็นแชมป์ครับในเรื่องก็จะได้รับ part ของ ไลน์ครับผมก็ในไลน์เนี่ย ในเรื่องราวของไลน์ก็จะมีความสัมพันธ์ของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็เชื่อว่าทุกคนในที่นี้ก็คงจะมีกลุ่มไลน์ที่แบบเป็นของครอบครัวอยู่แล้วแล้วก็ทางแชมป์เนี่ยจะมีปัญหาครอบครัวแล้วก็มันเกี่ยวโยงกับไลน์แล้วก็มันจะนำเรื่องไปยังไงเนี่ยก็ขอให้ติดตามด้วยนะครับ
มีนี่เป็นผู้กำกับที่ติดอกติดใจอะไร
ครับ
มาเป็นเรื่องที่สอง
ครับผมอาจจะค่าตัวถูกนะฮะก็เลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ควบสองตำแหน่ง
หนึ่งเลยมินว่ามันเป็นเรื่องราวที่มี mood and tone ที่ใกล้กับหนังสือรุ่นที่ผ่านมา อาจจะมีการพัฒนาขึ้นในมุมของเส้นเรื่องความสัมพันธ์หรือความน่ารักความสนุกสดใสที่มีนจะเติมเข้ามาเยอะขึ้นนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งความติดใจก็คงมีโอกาสแหละมั้ง แล้วรอบนี้เนี่ยมีพี่นิวอโลนิวอะฮะที่เคยโอ้นี่เป็นไงพูดถึงพี่นิวของแรงนะเนี่ย
เรียบร้อยเลย
มีพี่นิวมาเป็นอีกหนึ่งคนที่จะให้คำปรึกษาเราด้วย เราก็ไม่อยากเสียโอกาสนี้ไปนะฮะ ก็เลยอยากร่วมงานกับทุกๆคนครับ
อย่างหนังสือรุ่นก็เป็นย้อนยุคเหมือนกัน90 อันนี้ก็เหมือนกันอีก
ใช่ นั่นน่ะสิ
มันเกิดอะไรขึ้นมีน
สงสัยจะเป็นความต้องการของผู้จัดนะฮะพี่สนุก
ผู้จัดเขาชอบ
คือเขาอาจจะอินในเรื่องราวยุคนั้น หรือเขาอาจจะมีปมอะไรบางอย่าง โดนผู้ชายทิ้งในยุคนั้นหรือเปล่า ไม่รู้เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะถ่ายทอดออกมาแบบไหน คือหลักๆแล้วการวางโครงเรื่องหรือเขียนบทเนี่ยก็จะมีพี่สนุกกับทีมเขียนบทนะครับมีนรับบทเป็นกำกับร่วมนะครับดู mood and tone ซะส่วนใหญ่ฮะ
แสดงว่าในส่วนของบทเนี่ยก็คือยังมีพี่สนุกมาให้แบบว่าประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองด้วย
ใช่ก็มีส่วนหนึ่งนะแล้วก็แต่งเติมขึ้นมาด้วยประมาณหนึ่งเราว่าเรื่องนี้มันน่าจะเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้าง พบเจอได้ง่าย หลาย ๆ คนอาจจะเคยมีประสบการณ์ร่วมกับสักหนึ่งแพลตฟอร์มหรือบางคนอาจจะมีประสบการณ์ร่วมกับทุกแพลตฟอร์มที่มันเกิดขึ้นเลยครับ แต่ว่าทุกเหตุการณ์มีทั้งความสนุกแล้วก็มีทั้งแง่คิดเกี่ยวกับครอบครัวแล้วก็คนรักแน่นอนฮะ
แล้วมีส่วนร่วมในการคัดเลือกแต่ละคู่มาคะนักแสดงแต่ละคนมา
ทางสองคนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าได้โอกาสมานะครับก็คือพี่นุกเนี่ยชักชวนมาแล้วก็มีนวันแรกที่เราเจอเนาะเราก็แบบมาคุยกันแล้วเราเห็นว่าแบบเคมีค่อนข้างตรง แล้วเขาก็อยากลองเล่นอะไรแบบเนี้ยเราก็โอเคไม่ติดเลยแน่นอนดีแน่นอนครับส่วนชาวแก๊งนี้ก็ น้องๆจากสังกัดอยู่แล้วฮะเราว่าก็ทำงานด้วยกันง่ายแน่นอนเรื่องนี้
สามคนแล้วค่ะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ทำงานร่วมกับทางนี้หรือเปล่า
เป็นครั้งแรกเนาะ
ครับ ครั้งแรกครับครั้งแรก
ครั้งแรก
เป็นยังไงบ้างตอนที่พี่เขาจีบมา
ที่ร่วมงาน อืมรู้สึกว่าได้คุยกับมีนครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าเขามีความชัดเจนในเรื่องของที่เขามาคุยกับเราในเรื่องแบบโครงสร้างเรื่องจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเขาพูดให้กับเราได้แบบน่าสนใจแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็พอทางพี่สนุกติดต่อมาผมก็รู้สึกว่าจริงๆเราค่อนข้างจะ
อืม
เรียกว่าเรายินดีเนาะที่จะเล่นด้วยเพราะเราเหมือนเคยร่วมงานกับทางไตเติ้ลมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม
เราอยากทำงานกับพี่สนุกอยากทำงานกับมีนที่เป็นแบบว่ามีส่วนช่วยในการกำกับด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกยินดีแล้วก็รู้สึก มันน่าลองเหมือนกันว่าถ้าเราเล่นเล่นหนังในสไตล์แบบย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เนื้อเรื่องก็น่าสนใจครับ
มีแบบว่าต้องทำการบ้านเพิ่มเติมในส่วนไหนไหมคะเรื่องนี้
เยอะเลยครับเพราะผมเกิดมาก็เมตาเวิร์สแล้วอ่ะมันก็เลย <laughs> เราเล่นเราเล่นก็ มินว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์มากกว่าที่อาจจะต้องทำการบ้านเยอะแล้วก็แถวบ้านอ่ะในซอยอ่ะมีแต่ผู้หญิงไง เด็กๆอ่ะในซอยมีแต่ผู้หญิงอันนี้เป็นแบบในซอยเดียวกันที่จะมีแต่แก๊งผู้ชายที่เป็นรุ่นเดียวกันแล้วก็อาจจะต้องทำการบ้านเยอะพอสมควรเรื่องความเป็นเพื่อนความสัมพันธ์แล้วก็เราอยากให้เรื่องนี้มันมีภาพที่มันชัดเจนแล้วก็แตกต่างจากซีรีส์เรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยอันนั้นก็จะเป็นการบ้านที่สำคัญฮะ
plan เป็นยังไงคะเรื่องนี้
อะไรนะ
plan ในการที่จะแบบถ่ายทำ
plan ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยช่วงปลายปีนี้น่าจะได้ดูนะครับผม เดี๋ยวขอเวลาในการพัฒนาบทอยู่ครับผมอาจจะสักประมาณเริ่มเปิดกล้องกันคงหลังครึ่งปีแรกไปครับผม
อันนี้มีชวนใครมาร่วมอีกไหมคะมีชวนพี่จิ๊บหรือมีใครมาอีกไหมเอ่ย
มีนะมีติดต่อไปอีกหลายคนเพราะมีอีกหลายตำแหน่งหลายบทบาทที่ยังอยากร่วมมาแจมอยู่ก็จริงๆน่าจะหลายๆคนน่าจะได้รับการติดต่อไปแล้วแหละแล้วก็ยังมีอีกหลายคนหลายบทบาทที่ยังว่างอยู่เหมือนกันฮะเดี๋ยวกำลังพัฒนาต่อไปเรื่อยๆใช่ใช่เดี๋ยวมีอัปเดตเพิ่มเติมแน่ๆปีนี้เราว่าทั้ง2โปรเจกต์ของ
อัปเดตเพิ่มเติม
Ultimate Tube ทั้ง สายรหัสสัตว์โลกแล้วก็โปรเจกต์นี้เนี่ยน่าจะเป็นซีรีส์ที่มีความแตกต่างที่ชัดเจนแล้วก็น่าสนุกน่าสนใจทั้งคู่อะฮะ
เห็นบอกว่าเรื่องนี้มีแบบว่าไปที่ญี่ปุ่นด้วยอะไรยังไงเอ่ย
ขอโทษทีนะฮะ
เรื่องนี้มีไปที่ญี่ปุ่นด้วยอะไร
ไปญี่ปุ่น
อ๋อใช่ครับผมคือจริงๆแล้วมีผู้ใหญ่ใจดีจากทางญี่ปุ่นนะครับผมโครงเรื่องนี้เนี่ยพอไปขายที่แรกที่ซื้อเลยนะก่อนประเทศไทยอีก
ยังไง
ก็คือเป็นคนญี่ปุ่นนะครับผมก็ เราก็เลยอยากพัฒนาให้มันเต็มที่มากๆเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะได้ on air ทางญี่ปุ่นด้วยครับผมชาวญี่ปุ่นเดี๋ยวเจอกันครับ
ให้น้องๆฝากบ้างดีกว่าค่ะ
อืม
แต่ละคู่เลยค่ะ
อะไร
อ่ะมาแมนเติ้ล
โอเคครับ ก็ฝากเรื่อง Remember Me ด้วยนะครับ ก็ในส่วนของ Part Man Little เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ MSN เนาะอยากให้มาลองดูว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยเหตุผลที่เนมเขาเลือกที่จะไม่พูดเนี่ยเขาคืออะไร แล้วทำไมเขาถึงต้องเลือกที่จะใช้ M ในการสื่อสารในการบอกไป ก็อยากให้ลองติดตามกันครับว่าจะเป็นยังไง
อ่ะเดิน
อ๋อผมด้วยใช่ไหม
อืม
ครับก็อยากฝากเอาจริงอยากฝากองค์รวมมากกว่าเพราะว่า เหมือนเรื่องนี้มันน่าสนใจอยู่แล้ว แล้วก็อยากให้ลองติดตามทั้ง
อืม
4 part เลยครับ แล้วก็คือมันจะมีความลิงก์กันหมดอยู่แล้วทุก part ก็อยากให้ลองฝากติดตามพวกเราด้วยครับ พวกเราเต็มที่ที่สุดครับ
ใช่ครับ ครับก็อย่างที่เพื่อนบอกไปเนาะจริงๆเราไม่ได้จบแค่จดหมาย MSN BB หรือว่า Line เราอยู่ในทุก part ครับทุกคนจะได้เห็นการเจริญเติบโตในช่วงเวลาที่เปลี่ยนผ่าน จะเห็นความสัมพันธ์เห็นช่วงเวลาที่เราได้เติบโตขึ้นแล้วจะมาดูกันว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันไกลจริงไหมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ครัับขอบคุณ
บ
ครับ
ครับครับ